สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ทุกคนที่อยู่ที่ไทยที่ต่างประเทศนะคะ สวัสดี FC ที่อยู่นอร์แลนด์นะคะ เพราะว่า ทักเข้ามาในไลน์เลยนะคะ ทักเข้ามาส่วนตัวสำหรับวันนี้นะคะจะมีแนวทางเอามาฝากก็จะเป็นแนวทางจะเป็นชุด ของพี่ตูนนะคะ ทีแรกลงไปจะเป็นเลขวิ่งใช่ไหมคราวนี้ลองจับเลขวิ่งมาเป็นชุด3ตัวดูนะคะสำหรับเลขพี่ตูนก็น่าลุ้นดูนะคะ เพราะว่าถ้า7มามันน่าลุ้นหมดแหละนะ แต่ว่าจะออกหรือเปล่านะคะ ก็ต้องรอลุ้น เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตอนนี้จะมีสายบางนาตราดก็ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ของแอดแพนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางนะคะสำหรับแนวทางแรก แล้วก็ของ FC ที่ถามของซองแดงนะคะ ตอนนี้ก็ลงแล้วเนาะเดี๋ยวก็มาดูในคลิปนี้สำหรับสายบางนาตราดนะคะงวดนี้ วันที่1สิงหาสายบางนาตราดจะเป็นตัวเน้นที่738นะคะ แล้วก็ชุด3ตัว3หางนะจะมี139แล้วก็730ถ้า2ตัวจะเน้น73 2ตัวจะมี14กับ97อันนี้ของสายบางนาตราดของแท้นะคะ จะเป็นเน้นที่ปากกาสีแดง ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นชุดเต็มชุดรองนะคะ ทั้งหมดเนาะก็ให้มา6ชุดทั้ง3ตัวแล้วก็2ตัวนะ เดี๋ยว FC แคปไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวจ๋าจะมาจัด5อันดับเลขน่าซื้อให้ FC ได้ดูกันนะคะ ว่ามันมีเลขไหนบ้างที่น่าซื้อสำหรับในงวดวันที่1สิงหาเนาะเดี๋ยวงวดนี้นะคะ เลขจะออกวันจันทร์ เลขออกวันจันทร์เนี้ย มันก็จะมีตัวเด่นอยู่เหมือนกันนะคะ มาดูซองแดงงวดวันที่1สิงหาเลขวิ่งนะคะซองแดงจะวิ่ง4ถ้าอย่างซองแดงกับ ใบดำนะคะ ส่วนมากเนาะถ้าจะไม่เข้าเลยก็จะเป็นเลขวิ่งที่เข้านะคะซองแดงจะมีชุด3ตัว2หางนะคะ จะเป็น740กับ746 740กับ746นะคะ จะเป็น7จะเป็น4อะไรเงี้ยนะคะ4กับ5ก็ลองลุ้นนะคะ เลขออกวันจันทร์ชุด2ตัวจะมี40 46 70 74แล้วก็76ก็คือชุด2ตัวเนี้ยจะตัดมาจากชุด3ตัว อันนี้นะคะชุด2ตัวทั้งหมด5ชุด2แล้วก็3ตัว2ชุด แต่ถ้าพูดถึงนะคะวันจันทร์เนี่ย วิ่ง4ก็น่าลุ้นนะคะวิ่ง7ก็น่าลุ้นเหมือนกัน ของแพนแพนนะคะแอดแพนแพนนะคะ ชุดนี้นะจะเด่นที่สุด ก็ถ้าเป็นเลขเด่นนะคะจะเด่น4กับ6นะของแพนแพนแต่ว่าถ้าชุด2ตัวเด่นสุดใน ผลสรุปสุดท้ายของแอดแพนแพนก็จะเป็น4664หางเดียว อันนี้นะคะจะเป็นชุดที่เด่นที่สุดFC แคปไว้นะคะ มาดูชุดโค้งสุดท้ายเลขพี่ตูนนะคะ ก็คือโค้งสุดท้ายเลขพี่ตูนอะ ที่วิ่งนะคะพี่ตูนอะจะสั่งวิ่ง7ใช่ไหมคะงวดนี้นะวิ่ง7งวดที่แล้ววิ่ง4ถ้าวิ่ง7นะลองเสี่ยงดูชุด3ตัวจะเป็น786กับ781อันนี้เลขวิ่งพี่ตูนนะคะถ้าสมมติว่าจะเอาแต่เลขวิ่งเลยเพราะว่า 100% นะเลขวิ่งของพี่ตูนเนี่ยจะเข้านะแล้วก็ FC ถามมาเยอะแต่ถ้าชุด3ตัวก็อยู่ที่ว่าเราจะจับดูนะคะจะเป็น786 781แต่ถ้านะ พี่ตูนวิ่ง7ใช่ไหมแล้วถ้าวันจันทร์4 5นะคะต้องมาก็745ก็น่าลุ้นนะคะ745เนาะ74ก็ดีเลยนะคะ74มาดูนะคะเลขที่ขอ จัดให้นะคะ เลขที่ขอเนาะ งวดนี้นะคะเลขที่ขอก็จะมี27นะคะ74 90 95แล้วก็36อันนี้นะคะจะเป็นเลขที่ขอก็ลองลุ้นดูนะแต่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายกับจัด5อันดับ แต่ในคลิปนี้ก็ลองดูเอาไว้ก่อนนะคะแล้ว FC ทุกท่านนะคะอย่าลืมว่า วันนี้นะคะวันที่1สิงหาเนี่ยเลขออกวันจันทร์ มาดูนะคะเลขออกวันจันทร์ของแอดประเสริฐนะคะให้มาตัวไหน เลขออกวันจันทร์จะมี72 93 87 75 23แล้วก็14อันนี้นะคะก็คือว่า ดู ให้ FC ดูไว้เป็นแนวทางเอาไว้ก่อนนะคะ สุดท้ายนี้นะคะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ